โอเค เล่มนี้ที่อยากจะมาทำ แบ่งปันในบางบทนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เจอคนที่รู้จักเจ็บป่วย แล้วก็ รู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องการพูด คำพูดที่เป็นชีวิตเนี่ย เราจะได้รับ สิ่งที่บำบัดรักษาร่างกายเราโดยพลังของความเชื่อของเรานะครับ ก็คือส่วนเนี้ยหนังสือเล่มนี้เขียนโดยดร.นอร์แมน วินสัน พิลนะครับ เขาเป็นนักเทศในคริสตจักร ที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งในอเมริกานะครับ แล้วก็ ผมได้มีโอกาสกลับไปอ่านทบทวนอีกทีนึง แล้วจะมีบทหนึ่งพูดถึงเรื่องการรักษาโรคนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็น keyword สำคัญ มากนะครับ แล้วคิดว่าน่าจะเป็น หลักการที่ดีที่คริสเตียนหรือว่าคนทั่วไปจะเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเขา เพื่อที่เขาจะมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงได้นะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปัน แล้วก็อยากให้ได้เพื่อนๆที่ติดตาม YouTube Channel ของผมได้รับพระพรนะครับ เพราะช่วงนี้ผม รู้สึกว่าเจอคนเจ็บคนป่วย ก็บ่อยนะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ถ้าถูกเผยแพร่เป็นความรู้ในวงกว้างเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์กับ คนทั่วไปนะครับ ก็เลยจะเอามาอ่านนะครับ เพราะหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่ออกมาหลายปีแล้ว น่าจะหาซื้อได้ค่อนข้างยาก อาจจะต้องตามที่มือสองหรืออะไรลักษณะนั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีสำนักพิมพ์ไหนเอามาพิมพ์ซ้ำอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ชื่อหนังสือภาษาอังกฤษจะชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาสู่บทเรียนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีนะสำหรับคนที่จะ มีสุขภาพที่แข็งแรงหรือว่าตอนนี้คนเจ็บคนป่วยอยู่เนี่ยเอาไปใช้นะครับ จะเห็นผลนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงอยู่บทไหนว่า แป๊บนึงนะฮะอ๋อหน้าที่240 คือบทนี้จะ ค่อนข้างที่จะ หลายหน้านะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะ ไม่ได้อ่านทั้งบทนะ ผมจะตัดบางส่วนที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะครับ และก็จะอ่านตั้งแต่หน้านี้จนถึง หน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีคอมเมนต์ของผมด้วยจากความเข้าใจหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะ มาอ่านบทเรียนเลยนะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ จะเข้าใจสิ่งที่ดร.นอร์แมน วินสัน พิลท่านแบ่งปัน ซึ่งเป็น สิ่งที่ท่านแบ่งปันน่าจะเกิน 50 ปีแล้วนะ เพราะว่า เล่มนี้น่าจะเขียนมานานมากแล้ว จำไม่ได้ว่าเขียนปีคศอะไรนะฮะ ไม่รู้ว่าเขามีพิมพ์ไว้ผมรู้ ปี 1959 ก็คือเกิน 50 ปีแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาหลักการนี้ค่อนข้างทันสมัยมากนะสำหรับคนที่อ่านหนังสือเยอะๆในสมัยนี้นะฮะ โอเค เขาบอกว่า นายแพทย์อัลเฟรด เจ แคนเตอร์ อดีตประธานสถาบันศึกษาโรคด้านจิตวิญญาณ พูดถึงการใช้คำพูดย้ำให้เกิดความมั่นใจในสุขภาพว่าจะต้องระมัดระวังในการเลือกให้ดีแม้แต่คำพูดว่าวันนี้ฉันจะไม่ป่วย ก็ยังคงเป็นคำพูดย้ำในแง่บวกเพียงครึ่งเดียว ควรพูดว่าวันนี้ฉันจะดีขึ้น ซึ่งเป็นคำพูดในแง่บวกทั้งหมด และทำให้รู้สึกมีสุขภาพที่ดีกว่ามากนายแพทย์แคนเตอร์บอกว่าเรื่องที่พูดย้ำด้วยความมั่นใจอยู่เสมอ สามารถทำให้มีสุขภาพดีได้นั้น ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ ทั้งด้านชีววิทยาเคมีและการแพทย์ การพูดย้ำด้วยวิธีดังกล่าวอย่างเหมาะสม จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้น อายุยืนยาวร่างกายกระชุ่มกระชวยและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความสดชื่นให้ในชีวิตทำให้คุณประสบความสำเร็จและที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด คุณจะมีความสงบสุขภายในจิตใจ ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นคำพูดย้ำที่ใช้ได้ผลมาแล้วกับคนจำนวนมาก ลองใช้กับตัวคุณเองดู แต่ต้องพูดทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เห็นไหมครับ หลักการก็คือการพูดย้ำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการฝึกฝนจิตใจให้คิดในแง่บวก ก็คือหลักการก็คือพูดซ้ำๆทุกวัน นี่คือกฎของการนี่คือการภาวนาพระคำพระเจ้าอย่างแท้จริง ก็ให้เราลองพูดถ้อยคำที่เป็นบวกกับร่างกายและก็จิตใจของเราอย่างนี้ทุกวันนะครับ ถ้าใครเจ็บใครป่วยอยู่เนี่ยลองพูดตามนี้อยู่นะครับ โอเค ผมจะเริ่มพูดให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ฉันมองเห็นทั่วทั้งร่างกายของตัวเองอวัยวะทุกส่วนกำลังทำงานอย่างกลมกลืนกับกฎอันแสนมหัศจรรย์ของพระเจ้า ทั่วสรรพกายของฉันเต็มไปด้วยสุขภาพที่แข็งแรง ฉันคิดแต่เรื่องสุขภาพที่แข็งแรง รู้สึกว่าสุขภาพของตัวเองแข็งแรง และปฏิบัติตัวให้มีสุขภาพแข็งแรง พลังบำบัดจากแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระเยซูคริสต์กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันจนท่วมท้น พระองค์คือชีวิต ชีวิตของพระองค์อยู่ในตัวฉัน ฉันเป็นบุตรของพระเจ้าชีวิต ฉันมีชีวิตเคลื่อนไหวและเป็นตัวตนอยู่ภายใต้พระเยซูคริสต์ ฉันเข้มแข็งมีพลังและเบิกบาน อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ภายในกายฉันอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ภายในตัวฉัน ฉันซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อันนี้ผมคอมเมนต์จากการเข้าใจนะครับ ก็คือการพูดมาก่อนการกระทำเสมอ พูดเสร็จแล้วก็ไปใช้ชีวิตตามปกติ นั่นเป็นคำพูดของนายแพทย์อาวุโสผู้เห็นความสำคัญของการพูดย้ำให้เกิดความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในสุขภาพ และแนะนำให้พูดย้ำกับตัวเองอยู่เสมอเพื่อเป็นหนทางไปสู่การมีสุขภาพที่ดี ที่จริงการพูดย้ำด้วยคำพูดในแง่บวกและเชื่อมั่นในความคิดดังกล่าว เป็นก้าวสำคัญก้าวแรกที่ทำให้ความเชื่อกลายเป็นความจริง ก้าวที่2คือการนำคำพูดย้ำนั้นไปสู่การกระทำโดยทำเหมือนกับว่าสิ่งที่พูดย้ำไว้นั้นเป็นจริงแล้ว ขณะที่คุณคิดพูดย้ำและลงมือกระทำคุณจะเริ่มรู้สึกเช่นนั้นอย่างจริงจัง และแสดงออกมาอย่างเข้มแข็งและมีพลัง แล้วคุณจะแปลกใจในความเข้มแข็งและพลังอันใหม่ที่คุณจะได้รับ เมื่อเร็วๆนี้ผมนั่งรับประทานอาหารกลางวันข้างๆจิมเอฟาลีผมประหลาดใจในสุขภาพอันแข็งแรงและเต็มไปด้วยพลังอย่างเห็นได้ชัดในตัวเขา เขาดูดีมากและเหมือนไม่ได้แก่ลงไปกว่าเมื่อสมัย 20 ปีก่อนตอนที่ผมพบกับเขาครั้งแรกเลย จิมคุณไม่ยอมแก่เลยหรือ ผมถามเขาด้วยความรู้สึกชื่นชม ไม่ครับ เขาตอบพร้อมกับรอยยิ้มกว้างของเขา ตราบเท่าที่คุณยังอยู่ ผมเชื่อ ผมพูด แต่อะไรคือเคล็ดลับของคุณล่ะ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองแก่ เขาตอบ การคิดและดำเนินชีวิตในแง่บวกของจิมฟาเล่ การคิดและดำเนินชีวิตในแง่บวกของจิมฟาลี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นพลังแห่งความคิดในแง่บวกได้อย่างแท้จริง เซชูเอะ ฮายะคาวะ นักแสดงชาวญี่ปุ่นผู้แสดงเป็นพัสดีเรือนจำในภาพยนตร์เรื่องสะพานข้ามแม่น้ำแควมักจะถูกทักผิดๆว่าอายุ 40 ทั้งที่ความจริงเขามีอายุ 70 ปีแล้ว เขาเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรนะหรือ โดยปฏิบัติตัวอย่างจริงใจและเงียบๆราวกับว่าเขามีอายุ 40 ปีจริงๆ ผมเลิกนับอายุต่อตั้งแต่ตอนที่ผมอายุได้ 45 ปี เขาบอกไว้เร็วๆนี้ ความแก่ชราเป็นเรื่องของจิตใจ มันอยู่ในความนึกคิดก่อนที่มันจะแสดงออกทางร่างกาย มันอยู่ในจิตใจ มันไม่สำคัญหรอกว่าผมนอนวันละกี่ชั่วโมงหรือกินอะไร เวลาที่ใครสักคนนอนน้อยในคืนก่อน เขามักจะพูดกับตัวเองว่า ฉันนอนไม่พอเมื่อคืนนี้ฉันเพลียเหลือเกิน แล้วเขาก็จะเพลียจริงๆ ร่างกายของเขาไม่ต้องการการนอนมากขนาดนั้นหรอก ความนึกคิดของเขาต่างหากที่ต้องการ ช่างน่าประทับใจจริงๆ ร่างกายของเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเพลียเจ็บป่วย และแก่ชราจงเปลี่ยนภาพพจน์ของตัวคุณเอง คิดว่าตัวเองแข็งแรงแน่นอนคุณต้องศึกษาและปฏิบัติตัวตามกฎแห่งการ มีสุขภาพที่ดีด้วย แล้วคุณจะกลายเป็นอย่างที่คุณคิดและปฏิบัติไว้ นี่เป็นทฤษฎีส่วนตัวของผมมานานแล้ว ทฤษฎีที่ผมนำมาปฏิบัติกับตัวเองเพื่อแสดงให้เห็นว่าได้ผลจริง ผมซาบซึ้งในความเมตตาของพระเจ้าที่ทำให้การปฏิบัติตัวของผมตามกฎของร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ส่งผลดีต่อสุขภาพของผมถึงเพียงนี้ เพราะตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา ผมเข้านอนรักษาในโรงพยาบาลเพียง 2 ครั้งเท่านั้น ครั้งแรกขณะที่ผมยังเป็นเด็กอยู่เพื่อผ่าตัดหู และครั้งที่ 2 ตอนที่ผมอายุยาว 20 ปีเพื่อผ่าตัดต่อมทอนซิลออก ผมไม่ใช่คนที่ล่ำสันแข็งแรงแบบนักกีฬา แต่ก็โชคดีที่มีสุขภาพแข็งแรง ตลอด 28 ปีที่โบสถ์มาเบิลคอลลีชิเอต ผมไม่ได้ไปเทศเพียงครั้งเดียวในวันอาทิตย์หนึ่ง เนื่องจากป่วย และนั่นก็เพราะว่าผมเป็นหวัดลงคอจนพูดไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาผมได้ค้นพบกฎเกณฑ์ของการผ่อนคลายความเครียดและความคิดและคิดในแง่บวก ซึ่งทำให้ผมเอาชนะปัญหาเรื่องไม่มีเสียงแบบนั้นได้ตลอดมา กฎเกณฑ์ที่ผมใช้คืออะไรเล่า มันเป็นเพียงสิ่งที่ผมได้แนะนำไว้แล้วในหนังสือเล่มก่อน ซึ่งหลายคนบอกว่าได้ผลดีมาก มันเป็นกฎเกณฑ์ที่มีเหตุผลปรับปรุงจากการสังเกตและทดลองมาตลอดชีวิต ซึ่งไม่ใช่ของผมคนเดียว แต่จากห้องทดลองในชีวิตจริงของคนนับหมื่นที่ปฏิบัติร่วมกับผม มันจะได้ผลผมรู้ดีว่ามันจะได้ผลเพราะมันเคยได้ผลกับผมและคนอื่นอีกจำนวนมากที่ใช้วิธีนี้มาแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของผลลัพธ์อันแสนมหัศจรรย์ของการคิดในแง่บวกข้อที่1หลักการของการมีสุขภาพที่แข็งแรงข้อที่1พูดย้ำว่าคุณแข็งแรงพูดกับตัวเองว่าวันนี้ฉันรู้สึกสบายดีพระเจ้าสร้างร่างกายจิตใจและวิญญาณของฉันดังนั้นในวันนี้ฉันรู้สึกเช่นดังที่พระเจ้าต้องการคือแข็งแรงและมีพลัง กฎข้อที่2จนจำภาพไว้ในจิตใจให้มั่นและชัดเจนว่าคุณเป็นคนที่มี สุขภาพแข็งแรงกฎข้อที่3ให้ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอทุกวันในความรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างน่าอัศจรรย์ผมถามนายแพทย์จอห์นไลรี่ผู้มีอายุ 91 ปีและเป็นแพทย์ที่มีอายุมากที่สุดที่ปฏิบัติงานในรัฐนิวยอร์กถึงเคล็ดลับที่ทำให้เขามีสุขภาพดีจนแม้อายุได้ 90 กว่าปีแล้วเขาตอบว่าผมขอบคุณพระเจ้าทุกวันในความมหัศจรรย์ของอวัยวะในร่างกายของผมผมเลยเอ่ยชื่อมันออกมาโดยพูดว่าขอบคุณพระองค์ในกระเพาะอาหารอันยอดเยี่ยมของผมขอบคุณพระองค์ในหัวใจอันแสนมหัศจรรย์ของผมขอบคุณพระเจ้าในกระแสเลือดอันสุดแสนอันสุดวิเศษในตัวผมคงไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิธีการเฉพาะตัวนี้ทำให้นายแพทย์ไวรี่มีชีวิตที่แข็งแรงและมีอายุยืนยาวด้วยการขอบคุณพระเจ้าทุกวันเขาได้สร้างภาพของสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นอย่างมั่นคงภายในจิตใจอย่างมีสติและมันก็แสดงผลออกมาเช่นนั้นจริงๆกฎข้อที่4พยายามขจัดความคิดทุกชนิดที่ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพออกไปกำจัดความคิดแง่ลบเช่นความไม่เป็นมิตรความรู้สึกเสียใจความผิดหวังภาพของความรู้สึกอยากแก้แค้นหรือเป็นคนใจร้ายออกไปจากสมองให้หมดแล้วแทนที่ด้วยความคิดแง่บวกความมีใจเมตตาและสุขภาพแข็งแรงคุณเคยได้ยินสุภาษิตของชาวบาหลีหรือไม่ว่าถ้าคุณโกรธคุณจะแก่เร็วมีคนบอกผมว่าคนที่บาหลีมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจน้อยที่สุดในโลกกฎข้อที่5อย่านำความคิดที่อ่อนแอทุกชนิดเข้ามาในตัวคุณกฎข้อที่6ลดน้ำหนักตัวลง ถามคุณหมอว่าคุณควรจะหนักเท่าไหร่และพยายามรักษาน้ำหนักให้อยู่เท่านั้นการแก้ปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวต้องการความเข้มแข็งที่เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆการควบคุมความ อยากไม่ว่าเรื่องเครื่องดื่มอาหารหรืออำนาจเป็นเรื่องของบุคลิกและแน่นอนบุคลิกเป็นสภาวะทางจิตใจเมื่อ 2-3 ปีก่อนผมเริ่มกังวลเกี่ยวกับน้ำหนักตัวของผมมากมัวมันขึ้นมาจนเลยจุดที่ผมควรจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วแต่ผมยังคงกินต่อไปผมไม่ได้ลดปริมาณการกินแม้จะรู้ดีว่าควรทำเช่นนั้นผมเริ่มสงสัยว่าผมจะสามารถทำมันได้หรือไม่มันกลายเป็นปัญหาสำหรับผมที่จริงเป็นปัญหาทางด้านกำลังใจผมพ่ายแพ้ต่อการอยากอาหารจริงหรือนี่ดังนั้นผมจึงเริ่มควบคุมอาหารจนน้ำหนักลดลงไปได้35ปอนด์หลายปีต่อมาผมขึ้นมาอีก15ปอนด์แล้วผมก็เริ่มควบคุมอาหารใหม่คราวนี้ลดได้30ปอนด์จนมีน้ำหนักที่ดูเหมือนจะเป็นน้ำหนักคงที่ของผมในการลดน้ำหนักให้ได้เท่านี้ผมใช้กระบวนการทางจิตใจและความคิดซึ่งเขียนอธิบายไว้ในหนังสือชื่อมีชีวิตยืนยาวขึ้นอย่างมีความสุขซึ่งผมเขียนร่วมกับน้องชายของผมนายแพทย์โรเบิร์ตคลิฟฟอร์ดพิล ข้อ 7 กฎข้อ 7 ออกกำลังกายการออกกำลังกายอย่างเสมอทุกวันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สุขภาพดี ผมชอบวิดพื้นเล่นยิมนาสติกและว่ายน้ำ บางครั้งผมก็เล่นกอล์ฟหรือบางทีก็เดินเล่นบ้าง คุณควรจะเลือกเล่นกีฬาสักอย่างที่คุณชอบจนไปเล่นอย่างเสมอได้โดยไม่เบื่อ โดยส่วนตัวผมเดินอย่างน้อยวันละ1ไมล์หลังเลิกงาน และตอนที่ผมอยู่ที่ฟาร์ม ผมมักจะทำตามที่ดร.พอล ดาร์ลีไวท์แนะนำไว้นั่นคือขี่จักรยาน ดร.ไวท์บอกว่าการเดินเร็วๆสักระยะหนึ่งตอนเย็นช่วยให้หลับสบายดีกว่ายาใดๆทั้งสิ้น ความเครียดและความเหนื่อยล้า จะหายไป หรือป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกายอย่างหนักและสม่ำเสมอ มันเป็นยาแก้ที่ดีที่สุดที่ผมรู้จัก ดร.ไวท์ยังชี้ให้เห็นด้วยว่ากล้ามเนื้อ ของแขนขาที่กระชับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้ามเนื้อขานั้นเป็นผลจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น เนื่องจากเส้นเลือดดำมีวาล์วซึ่งจะป้องกันการไหลผิดทิศของเลือด ถ้าวาล์วมีสภาพที่แข็งแรง การบีบรัดเส้นเลือดดำของกล้ามเนื้อจะช่วยปั๊มเลือดให้กลับสู่หัวใจได้ดี กล้ามเนื้อที่เหลวเพราะการขาดการออกกำลังกาย ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ดีเท่า และยังทำให้เลือดเกิดการแข็งตัวอยู่ในเส้นเลือดดำได้ง่ายขึ้น และดร.ไวท์กล่าวเสริมว่าการหายใจเข้าออกลึกๆวันละหลายๆครั้งเป็นการออกกำลังกายที่ทรงคุณค่าด้วย ผมเพิ่มการออกกำลังกายด้วยวิธีนี้เข้าไปในโปรแกรมการออกกำลังกายของผม ซึ่งปรากฏว่าได้ผลดีมาก กฎข้อที่ 8 ตรวจร่างกายกับแพทย์อย่างสม่ำเสมอ การดูแลภาวะที่ผิดปกติใดอย่างทันท่วงทีช่วยให้สุขภาพดี กฎข้อที่ 9 ในความเห็นของผม สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมได้จากประสบการณ์ของผมเอง คือการเปิดใจให้กว้าง เพื่อรับพลังแห่งชีวิตใหม่จากจิตวิญญาณ คำว่าทำสมาธิและให้ยาในภาษาอังกฤษเป็นคำที่มีรากศัพท์ที่มีความหมายเกือบจะเหมือนกันเปียบ ความคิดที่ถูกต้องเป็นยาขนานเอก จิตใจที่ดีสร้างสุขภาพที่ดีให้กับมนุษย์ และสร้างสุขภาพให้ดีใหม่ได้อีกเช่นกัน คำว่าสุขภาพมาจากคำในภาษาแองโกลแซกซอน hold hold ซึ่งเป็นรากศัพท์ของคำว่าทั้งหมด wholeness และคำว่าศักดิ์สิทธิ์ holy ดังนั้นสุขภาพจึงเกี่ยวข้องโดยตรงกับความคิดของทั้งหมดและความศักดิ์สิทธิ์ ที่จริงความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่อยู่ เหนือโลก แต่หมายถึงทั้งหมดของตัวเราโดยไม่แยกเป็นส่วนๆ เรื่องนี้ทำให้นึกถึงคำพูดที่โด่งดังของเพลโตที่กล่าวว่า ดังนั้นคุณจึงไม่ควรที่จะพยายามรักษาร่างกายโดยไม่ให้ความสำคัญกับจิตใจ ที่จริงทั้งหมดในตัวคนคือทั้งร่างกายและจิตใจต้องดี จึงจะทำให้คำว่าสุขภาพดีมีความหมายที่เหมาะสม ดังนั้นผมจึงระลึกอยู่เสมอว่าการจะเป็นคนมีสุขภาพดีจิตใจจะต้องดีด้วย ถ้าใครสักคนเต็มไปด้วยความคิดในแง่บวกและจิตใจดี มันก็จะไม่มีที่สำหรับความคิดในแง่ลบและความคิดไม่ดี ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งสุขภาพที่เสื่อมโทรมให้มาอาศัยอยู่ได้ คอมเมนต์หลังจากการอ่านบวกความเข้าใจเรื่องพระคุณของพระเจ้าในปี 2021 สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกสุดคือการพูดย้ำด้วยเสียงแห่ง ความเชื่อมั่นซึ่งจะก่อให้เกิดการสั่นสะเทือน vibration ในโลกฝ่ายวิญญาณอาณาจักรพระเจ้า มิติควอนตัมทำทุกวันแล้วก็เอาไปใช้แล้วก็ไปใช้ชีวิต ประจำวันตามปกติ เพราะคำพูดเป็นวิญญาณและทุกสิ่งที่เกิดในโลกกายภาพที่มองเห็นต้องเริ่มต้นจากโลกภายใน นั่นคือวิญญาณคำพูดคือวิญญาณและเป็นพระคริสต์ที่เป็นวิญญาณที่แท้จริงของมนุษย์พูดผ่านปากเราเราจึงรับพระพรแห่งการมีสุขภาพดีจากพระเจ้าได้นะครับ ก็ขอจบ คอมเมนต์เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่า เทปชุดนี้เทปคลิปเนี้ยน่าจะเป็นพระพรให้กับคนที่ ช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงสุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยลองเอาไปฟังซ้ำไปซ้ำมาใคร่ครวญแล้วก็ปฏิบัติตามดูนะครับ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยแตะต้อง จิตใจและความคิดของเพื่อนๆที่ฟัง เทปชุดนี้นะครับ ฟังหลายๆรอบนะครับ จะได้เกิดการสั่นสะเทือนของความเชื่อและเอาไปปฏิบัติ พูดย้ำกับตัวเองทุกวันว่าพระเจ้าอยู่ในฉันฉันสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ทำสิ่งที่มันเกิดการเคลื่อนไหวบ่อยๆนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ ขอพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสถิตเบื้องขวาพระบิดาเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคนที่ฟังเทปจนจบครับ สวัสดีครับ